วันนี้มาห่มผ้าพระครับ วันก่อนก็มากินหมูกระทะที่วัดเขาก็ตรงเนี้ย ที่มากินมาม่าบนนั่งร้านเขาก็ตรงเนี้ย วันนี้ก็เลยมาห่มผ้าครับ
โอ้โห ภายในโบสถ์มีแชนเดอเลียร์ด้วย ฉวยฉดงดงามเหลือเกิน และพระที่เราจะห่มผ้าก็คือพระประธานองค์ข้างหลังนี่แหละ แต่ว่าก่อนที่จะห่ม
มันก็ต้องมีการวอร์มร่างกายกันหน่อย ซ้อมกับอุปกรณ์จริง 1 2 1 2 1 2
ไอ้คนบ้ากว่าจะได้ทำงาน ท่ามากเหลือเกิน แน่นั่นอย่ามาแวะแห่อีก นี่ต้องห่มให้ตึง จับจีบให้เรียบ เอาเข็มกลัดยึดไว้หน่อย จัดชายสบายให้เรียบร้อย จากนั้นก็เสร็จ ว้าว ไอเรามันก็เก่งซะด้วย ที่นี่ก็ลำบากก็ว้าวุ่นเลยไอ้สอง <laughs>